เอาละครับ สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งปลาโดนะครับ ชะโดที่ผมเลี้ยงไว้ในตู้นะ จากที่ไปเลี้ยงตั๊กแตน ก็พามาเบิ่งอย่างอื่นแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ชะโดเลี้ยงตั้งแต่ตัวส่ำนิ้วก้อยนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมสิให้เป็นเนื้อปลานะครับ ให้เขากิน อ่ะ ลองเบิ่งเขาสิกินแบบใด ปั๊บ เอ้า บ่เห็น โอ้ย พลาดเลยว่ะ กินเข้าไปลูก ปั๊บ นี่ นี่ชิ้นบักใหญ่เลยนะครับนี่ ถ้าเป็นปลาสดๆ เขาจะกินดีกว่านี้นะ นี่ก็กินคือกันนะ บ่เลือกครับผม ทางนี้ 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 นะ เอาแม่ แม่ สวบ ปั๊บ นี่ กินสู่สิ่งสู่อย่างครับ บ่กินแต่ผัก กินแต่เนื้อ ปึ๊บ นี่ สีสันกำลังสวยงามครับผมนี่ ฟับ อีกจักตอน ตัวนี้น่าสิเป็นตัวแม่นะ นี่ เนื้อปลาชิ้นใหญ่อยู่เด้ นะ มองบ่ค่อยเห็นนะ ฟึบ จิบน้ำนะครับ ลายกำลังสวย ตัวนี้น่าสิเป็นตัวแม่ โอ้ เอา สวบ ปั๊บ นี่กินแบบบ่มูมามเลยนะ เอาอีกจักอันนึง ท้องเริ่มใหญ่แล้วนะ อ้วนแล้ว อ้วนแล้ว ท้องอ้วนแล้ว นี่ พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ เบิ่งแต่ตั๊กแตนหลายนะ มานี่มาเบิ่งชะโดตัวอ้วนของช่อง เอทีมินิฟาร์ม กันบ้าง นี่ อ่ะ ลุกไปอีก โอ้โห ตื่น ขวา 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 ลูกขวา สวบ ดมเห็นหยังใส่แหม เอาเลย งับแหม เอาทิ้งไว้หั่นก่อน เอาอันที่ลอยๆ เนาะ เด้อ สงสัยสิอิ่มแล้ว บ่เป็นหยัง เนื้อปลานี่เป็นเนื้อปลาธรรมชาตินะครับ นะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เรียบร้อยครับ สำหรับเรื่องพยาธินี่มีน้อยครับผม นะ ว่าต้องแช่ผ่านฟรีซไว้เรียบร้อยแล้วนี่ พยาธิก็ หรือว่าสิ่งปรสิตต่างๆ นี่ก็สิ จั่งใดล่ะ บอกจั่งใดดี อาจจะตายไปหลายอยู่นะครับนะ อ่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับ พามาเบิ่งเจ้าอ้วนนะครับ ไอ้โดอ้วนน้อยนะครับ ม่วนๆ กันนะ กระตู้น้อยๆ ปลาน้อย ถ้าเบิ่งติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวมันสิใหญ่ส่ำใดพี่น้อง โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ